I'm swimming in everything you say.
สวัสดีค่ะพบกับช่อง ToeyLalyBlinks นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องที่เราไปสั่งซื้อหนังสือมาจากเว็บบงกชโดยตรงนะคะ ซึ่งช่วงคริสต์มาสถึงปีใหม่บงกชมีหนังสือที่ลดราคาเยอะมาก และเราก็ไปหามาแล้วว่าหนังสือเราชอบตรงไหนบ้าง แล้วก็ผู้เขียนที่เราชอบที่อ่านในบงกชอะเราชอบคนไหนบ้างก็ไป search หาแล้วก็หาหนังสือมา ก็คือได้ราคาถูกมาเยอะมากทุกคน เบ็ดเสร็จกล่องนี้ทั้งหมด 441 บาทนะคะ ส่งฟรีเพราะว่าเว็บบงกชนั้นถ้าสั่งหนังสือครบ 400 เมื่อไหร่ก็คือส่งฟรีเลยนะทุกคนก็เลยได้ส่งฟรีมาแล้วก็ได้หนังสือมาเยอะด้วย เรามาดูกันดีกว่าหนังสือเรื่องอะไรเรามาบ้างหรือว่าดูกันเถอะทุกคนคือเราเป็นคนชอบหนังสือการ์ตูนบงกชอยู่แล้วนะ เราได้มีโอกาสซื้อหนังสือการ์ตูนบงกชมา2เรื่องนะคะ ทั้งหมด6เล่ม เรื่องแรกจะเป็นอะไรนะคุโรซกิไอเรื่องหมาป่า2เล่มจบ แล้วก็เรื่องที่2จะเป็นเกี่ยวกับแฟนตาซีอะทุกคน4เล่มจบนะคะจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วและจากนั้นมาคือเราก็เลยตามอ่านหนังสือการ์ตูนบงกชมาตลอด แล้วมีหนังสือในคลังเยอะมาก แต่อันนี้คือเพิ่งมาใหม่นะคะ 441 บาทนะ ถือว่าคุ้มมากนะทุกคน โอเค เราแกะได้แล้ว เราจะมาเปิดเลยนะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะ อันนี้จะเป็นบาร์บี้2เล่มนะคะ ก็มีอะไรอีกนะจำไม่ได้แล้วแกะเลยแล้วกันทยอยแกะทีละเล่มเลยนะทุกคน ขออนุญาตไม่ปราณี ปกติก็นะ <laughs> อ๋อ ไม่ใช่2เล่ม อันนี้บาร์บี้ เฮ้ย เดี๋ยวติดชึบชึบเขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ แต่ว่าเราแกะเละไปหน่อย นี่นะดีดีเห็นไหมเอ่ย เป็นตะลุยหิมะแดนสนุกของบาร์บี้นะคะ เล่มที่1 ส่วนเล่มที่2ก็จะเป็นบาร์บี้คริสต์มาสนะคะ นี่นะ ส่วนเล่มที่3ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กระบำฤดูหนาว เข้ากับช่วงนี้มากคือช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วงที่หิมะตกในยุโรปหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็เป็นช่วงสิ้นปีพอดีนะ เนี่ยค่ะบาร์บี้คริสต์มาสในฝันนะทุกคน 4เล่มนะจำผิดโทษทีค่ะ อู้บงกชเขาแพ็คมาดีมากทุกคน เราทยอยเอาออกมาเลยดีกว่า ขออนุญาตเอากล่องหลบก่อน มันหนักอะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มเดียวจบแล้วก็7เล่มจบถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค เราจะมาดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้าง นี่นะคะ บงกช จะเป็นบัตรขอบคุณที่เลือกซื้อสินค้าบงกชนะคะ เราจะได้ตลอดเลย ที่สั่งกับบงกชนะคะ แต่อันนี้เราสั่งผ่านเว็บบงกชเลยนะคะ สะดวกมาก นี่เล่มเดียวจบนะคะ อันแรกเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเราได้มาในราคา 10 บาทนะทุกคน แต่ในโปรก็คือ 40 บาทนะคะ แต่เราได้มาแค่ 10 บาทเอง อันนี้ผู้เขียน ชื่ออะไร ซู กิชิโปหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ซูกิชิโปทุกคน เรื่องนี้ ผู้เขียนคนนี้เราก็มีการเก็บหนังสือที่เขาเขียนไว้แล้วนะคะ เราก็เลยสั่งซื้อได้นะ ตั้งแต่ม.ต้นยันม.ปลายคิดดูดิเสียไปกี่บาท แล้วซื้อทุกวันทุกปีทุกเดือนอะ ต่อไปก็จะเป็นเล่มเดียวจบนะคะ น่าจะซื้อมา10 บาทนะ ย้อมสีรักด้วยปลายนิ้ว โอ้ เรื่องเมื่อกี้ไม่ได้บอกชื่อเรื่องใช่ไหม เรื่องเมื่อกี้คือปฏิบัติการรักนะคะ ปฏิบัติการรัก มัดใจเจ้าชายน้ำแข็ง ซูกิชิโปนะคะ ขออนุญาต อ่านอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าไม่รู้ ส่วนคนที่สองนะคะ จะเป็น ซากิซากะ มีหรือเปล่าเมียมีอะไรสักอย่าง นี่นะคะ รักโรแมนติกเหมือนเดิมนะคะ เราใส่รักโรแมนติกจิตใจบอบช้ำ <laughs> ต่อไปนะคะ จะเป็นเล่มเดียวจบเหมือนกันนะคะ ชื่อเรื่องว่า อะไรอ่ะ จุมพิษกับเขาบอกแฟนไม่ได้ โอ้โหทำไม มันดูสีเทาไงวะ <laughs> ผู้เขียนคือไมโกะ อิมาซาวะนะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะจริงๆ คือแบบไม่ค่อยอ่านชื่อผู้เขียนอยู่แล้ว แต่ว่าจำเอาอย่างเดียว ส่วนอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ออกมาในปีนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจตัวเองหรือเปล่า เพราะก็ไม่เคยอ่านของผู้เขียนคนนี้นะคะ ก็คือเปิดใจอ่านของคนใหม่นะคะ ชื่อเรื่องว่าสาวแสบไว้ใสขโมยหัวใจ หนุ่มเวอร์จินนะคะดูดินะปกน่ารักอ่ะ ผู้เขียนนะคะเซ โอกิ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ อาโอกิหรือเปล่าค่ะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหม แล้วก็นี่ออกมา พร้อมกันปีเดียวปีเนี้ยปี 2567 อ่ะ อันนี้ก็ น่าจะผู้เขียนหน้าใหม่ที่เราเพิ่งเคยอ่านของเขา นะคะ แฟนเก่าฉันเป็นซูเปอร์สตาร์ซุปสตาร์ ก็ซูเปอร์สตาร์นั่นแหละ นี่นะคะ ผู้เขียนชื่อว่า เย นานามิ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะจริงๆ ห้ามด่ากันนะ ไม่รับคำหยาบ ไม่เอา ไม่ชอบ โอเค เมื่อกี้เป็นเล่มเดียวจบนะคะ นี่ก็เล่มเดียวจบนะทุกคน แต่อันนี้จะราคาถูกกว่า น่าจะไม่ผิด น่าจะเป็น10หรือ14บาทเนี่ยแหละ แต่ส่วนอันนี้ก็คือราคาเต็มของเขาเลย ไม่ใช่เชิงราคาเต็ม เขาก็จะลดประมาณแบบ80 บาท 60 บาทอะไรเงี้ยนะทุกคน ถ้าสั่งซื้อในเว็บนะ แต่ในปกก็คือ99นะคะ โอเค มาต่อเรื่องนี้กันดีกว่า วิวาลับลวงพราง อันนี้ก็ผู้เขียนก็คือ ไมโกะ อิมาซาวะนะคะ คน เมื่อเหมือนคนเมื่อกี้เลยคนไหนวะ นี่นะทุกคน เสี่ยวอะว่าแบบว่าสั่งหนังสือซ้ำแล้วจำไม่ได้ อ่านเป็นร้อยๆล้านเรื่อง แล้วก็จำไม่ได้อะดูดิ แต่น่าจะไม่เคยอ่านนะ มั้งนะจำไม่ได้แล้ว ต่อไปนะคะ จะเป็นเล่มเดียวจบเหมือนกันนะ ชื่อเรื่องว่า ไม่ได้ด้วยเลขก็ใช้ด้วยยาเสน่ห์ซะเลย ผู้เขียนนะคะ นานามิ เซตะ นะคะ เล่มเดียวจบนะทุกคน น่าจะ10 บาทหรือ14 บาทเนี่ยแหละจำไม่ได้เลย โอเค ต่อไป อันนี้7เล่มจบจ้า ผู้เขียนคนนี้น่าจะเป็นผู้เขียนใหม่สำหรับเราหรือว่าเป็นผู้เขียนเก่านี่แหละ เราจำไม่ได้แล้วเยอะมาก เดี๋ยวไว้เปิดกลุ่ม ผู้เขียนที่เราเก็บผลงานเขาไว้นะคะ แบบว่าเยอะมากจากบงกชอ่ะ คือของบงกชอ่ะมีเยอะที่สุดแหละ เพราะว่าเป็นเลเวลบงกชนะคะ สาวน้อยนี่หัวใจเปล่า จิตใจบอบช้ำเลยต้องมาพึ่งการ์ตูนผู้หญิง <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ7เล่มจบนะคะ รักนี้มิอาจห้ามนะคะ นี่นะทุกคน อาจจะเป็นหนังสือเก่านิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเอามา ลดราคา ถ้าจำไม่ผิดมันไม่ถึง100ด้วยซ้ำทุกคน น่าจะหลักสิบหรือหลักร้อยเนี่ยแหละ แต่ไม่ถึง200มันคุ้มนะ คนตามเก็บเก่าแบบฉันก็สบายใจ ผู้เขียนนะคะ คาซูมิ คาซุยนะคะ นี่ ไหนมาอ่านเล่มหนึ่งนะคะ บอกว่า มาอิสาวออฟฟิศที่เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานไม่นานก็ถูกคาโต้หัวกะทิประจำแผนกการตลาดสารภาพรัก แต่บริษัทมีกฎห้าม พนักงานรักกัน ถ้าถูกจับได้จะโดนลงโทษอย่างหนัก ทั้งที่เคยปฏิเสธไปครั้งหนึ่งคาโต้จอมเผด็จการและขี้ตื้อกับ ทำให้มาอิ หลงเสน่ห์ด้วยโฉมหน้าที่แท้จริงเผยให้เธอเห็นคนเดียว Secret Love Story เล่มหนึ่งเริ่มขึ้นแล้ว Oh my god ไม่รู้อะเห็นภาพแบบมาอีเขินด้วยน่ารัก โอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนับก่อนว่ามีกี่เล่ม อันนี้มี7นะคะ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 เล่ม 441 บาท โคตรคุ้มเลยก่อนสิ้นปี และตังก็หมดบัญชีพอดี เย้ <laughs> มันน่าภูมิใจตรงไหนอะแต่ภูมิใจอะที่กดทัน <laughs> อย่างน้อยก็มีตังค์ซื้อ โอเคสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าอยากได้เล่มไหนกันด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวจะปักลิงก์ของการสั่งซื้อของบงกชไว้ให้แล้วกันนะ ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรนะคะ เพราะว่าอันนี้สั่งนั่นของตัวเองเลย อาจจะปักได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องเตยและรีบบิงส์ขอด้วยนะคะ โอเค ขอให้เม้นต์กันอย่างสุภาพด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
I'm